ทินค่ะ บทบาทของกองทัพในห้วงเวลานี้กำลังถูกจับตามองอย่างมากนะคะว่าจะเดินหน้าอย่างไรต่อแนวคิดแบ่งแยกประเทศค่ะโดยทางกองทัพก็มีท่าทีว่าต้องการที่จะใช้กลไกของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมนเพื่อปรามแนวคิดนี้นะคะ มีการมองกันว่าท่าทีของกองทัพที่ออกมาแบบนี้ด้านหนึ่งอาจจะเป็นความพยายามกดดันรัฐบาลในทางอ้อมให้รัฐบาลไปปรามกลุ่มมวลชนของตนแต่อีกด้านหนึ่งก็มองว่ากองทัพมีท่าทีเพียงแค่ต้องการดำเนินคดีกับคนบางกลุ่มหรือมีความหมายที่ลึกซึ้งทางการเมืองมากกว่านั้น ติดตามรายงานจากคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
ช่องทางตามกฎหมายการรักษาความมั่นคงภายในกลายเป็นเครื่องมือสำคัญของกองทัพในการปรามแนวคิดแบ่งแยกดินแดนซึ่งมีจุดเริ่มต้นมาจากผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองผู้อำนวยการกอรมน สั่งการให้แม่ทัพภาคที่ 3 ในฐานะผอ.กอรมน.ภาคเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่ปลุกกระแสนี้ขึ้นมา แม้กลุ่มที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษจะไม่ใช่แกนนำนปช.ส่วนกลางที่คุ้นหน้าคุ้นตาแต่ในเชิงสัญลักษณ์ว่าเป็นคนเสื้อแดงก็เกิดปฏิกิริยาตอบโต้กลับกองทัพทันที Facebook ของนายจตุรนต์ฉายแสงตั้งข้อสังเกตว่ากองทัพจะใช้ข้ออ้างนี้ยึดอำนาจหรือไม่ทั้งที่คนเสื้อแดงบางกลุ่มพูดเรื่องแบ่งประเทศเป็นแค่การตัดพ้อมากกว่าทำจริง นายจตุรนต์กล่าวหานายสุเทพว่าเป็นฝ่ายแบ่งประเทศมากกว่าแต่ผู้บัญชาการทหารบกไม่เคยจัดการ ขณะที่ก่อนหน้านี้ Facebook ของกลุ่มนักวิชาการสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยชี้แจงว่าสปป.ล้านนาย่อมาจากสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยล้านนาไม่มีแนวคิดแบ่งแยกดินแดนกองทัพควรตรวจสอบให้รอบคอบเพราะข่าวที่เกิดขึ้นมาจากสื่อที่บิดเบือน แต่การตั้งข้อสังเกตที่มีความหมายในทางการเมืองสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพกับรัฐบาลมากที่สุดอาจจะเป็นปฏิกิริยาจากรักษาการนายกรัฐมนตรี
เนื่องจากประเด็นต่างๆเหล่านี้นะคะก็เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อน การที่เราจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเดียว โดยที่ไม่คำนึงถึงความเข้าใจก็คงต้องรวมถึงการที่ไปทำความเข้าใจในเรื่องของปัญหาต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญการให้การดูแลอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกันกับทุกกลุ่มนะคะแล้วก็ได้เน้นย้ำทุกพื้นที่เหมือนกันค่ะไม่ได้มีการเลือกปฏิบัติว่าพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเป็นพิเศษนะคะก็คือว่าเป็นสิ่งที่กรมน.ต้องดูแลในส่วนของกรมน.ภาคกับกรมน.ต่างจังหวัดทั่วทุกจังหวัดนะคะ
การกระทำใดๆก็ตามเนี่ยที่ขัดกับบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด โดยใช้สายงานของกรมน.เป็นหลักในการตรวจสอบนะครับในการตรวจตาเข้าดำเนินการแก้ไขปัญหา แล้วโดยเฉพาะการดำเนินการดังกล่าวตรงนี้เนี่ยท่านเน้นว่าอยากให้มีการกระทำกับทุกๆกลุ่ม ทุกๆบุคคล ทุกๆส่วนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำต่ำสูงในสังคม
แนวคิดแบ่งแยกดินแดนในทางความรู้สึกมีอยู่จริงเพราะแกนนำนปช.บางคนก็ยอมรับว่ามีเสียงสะท้อนจากการประชุมแกนนำนปช. 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา รวมถึงการขึ้นป้ายขอแยกประเทศในภาคเหนือ และยังมีคลิปวิดีโอแกนนำคนเสื้อแดงในระดับพื้นที่เผยแพร่ในโซเชียลมีเดียถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง
เทพเทือกมาก ก็เอาเลย เอาแบ่งประเทศเป็นสองระบบ กูไม่ได้แบ่งแยก แต่กูแบ่งเป็นสองระบบ กรุงเทพกับภาคใต้ เอาไอ้เทพเทือก เอาระบอบไอ้เทพเทือก แต่ที่เหลือทั้งหมด เอาระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเอาไหมเอ่ย
หลักฐานหลายชิ้นที่ทำให้กองทัพเชื่อว่ามีความเคลื่อนไหวที่อาจจะกระทบกับความมั่นคงไม่สามารถนิ่งเฉยได้ ในขณะที่นายสุเทพเทือกสุบรรณปราศัยโจมตีชุดใหญ่ 2 วันที่ผ่านมาและประกาศจุดยืนอยู่เคียงข้างกองทัพเพื่อป้องปรามความเคลื่อนไหวแบ่งแยกดินแดน ดูเหมือนจะเป็นช่องโหว่ให้โจมตีมวลชนฝ่ายตรงข้ามกระทบชิ่งถึงรัฐบาล แต่บทบาทของกองทัพมีความหมายทางการเมืองมากกว่านั้นหรือไม่เมื่อถูกตั้งข้อสังเกตจากฝ่ายตรงข้ามว่ากำลังปูทางสู่การยึดอำนาจ วราวิชิมณี ไทยพีบีเอส รายงาน